สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mystery World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะพาทุกคนมาดูประวัติการแพทย์โบราณ ที่เรียกได้ว่าฟังดูแล้วเนี่ยเราคงจะสยองกันเลยแหละครับ แล้วก็ไม่อยากจะไปรักษาด้วยวิธีแบบนั้น ไม่อยากจะเชื่อว่ามันคือวิธีรักษาจริงๆในยุคโบราณนะครับผม มาวันนี้เรามาดูกันดีกว่ากับวิธีรักษาที่มีชื่อว่าโลโบโตมีครับ เฮ้ยฟังชื่อดูแล้วเนี่ยมันคืออะไรนะครับผมผมมั่นใจเลยว่าหลายหลายคนเนี่ยคงไม่เคยได้ยินคำนี้มาก่อนในชีวิตอย่างแน่นอนโลโบโตมีเนี่ยเป็นชื่อวิธีการรักษาที่แพร่หลายกันในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ในยุโรปในการเอามารักษาคนที่ป่วยอาการทางจิตต่างๆซึ่งรักษาแล้วเนี่ยนะครับก็ปรากฏว่าได้ผลด้วยนะแล้ววิธีการรักษาแบบนี้เนี่ยก็ได้โด่งดังจนสุดท้ายผู้ที่ริเริ่มไอเดียขึ้นมาก็ได้รับรางวัลโนเบลในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า ด้วยซ้ำแต่คำว่าได้ผลเนี่ยมันได้ผลมากน้อยขนาดไหนกันเชียวมันได้ผลเนี่ยแล้วมีผลอื่นตามมาด้วยไหมนะครับโลโบโตมีเองเนี่ยเป็นวิธีการรักษาที่อย่างที่บอกว่าเรารักษาอาการทางจิตถูกไหมเราไม่ได้รักษาอาการทางร่างกายไม่ได้รักษาอาการบวมร่างกายขึ้นมาหรือว่าปวดแขนปวดขาแต่มันรักษาไปที่จิตใจซึ่งการแพทย์ในยุคนั้นเองเนี่ยก็รู้แล้วว่าจิตใจของมนุษย์เนี่ยมันอยู่ที่สมองนั่นเองครับความทรงจำอะไรต่างๆการทำงานของร่างกายมันถูกควบคุมโดยสมองเพราะฉะนั้นถ้าจิตผิดปกติก็ต้องไปรักษาที่สมองสิครับแต่จะไปรักษายังไงล่ะจะให้ผ่าหัวออกมาเลยไหมก็คงจะทำไม่ได้นะครับพวกเขาเนี่ยก็ต้องหาวิธีในการที่จะเข้าไปถึงสมองของมนุษย์โดยที่ไม่ต้องผ่าหัวออกมาและคำตอบนั้นก็คือลูกตาครับเราจะใช้เหล็กเนี่ยที่มีลักษณะคล้ายกับคลึงแทงเข้าไปบนเหนือลูกตาก็คือไม่ได้แทงให้โดนลูกตานะแต่แทงเข้าผ่านทางลูกตานี่แหละก็จะใช้ลูกตาหยิบเปลือกขึ้นมาแล้วก็เสียบปุ๊บเข้าไปครับซึ่งเสียบตรงนี้เองเนี่ยมันก็จะทะลุไปจนถึงสมองส่วนหน้านะครับผมแล้วก็จะทำการเสียบเสียบอยู่อย่างนั้นนั่นแหละครับซึ่งเสียบเสียบแล้วมันช่วยอะไรกันล่ะทำไมมันถึงรักษาได้คำตอบก็คือมันคือการทำลายสมองส่วนหน้านั่นแหละครับแล้วมันรักษาได้ยังไงล่ะรักษาได้สิก็สมองถูกทำลายไปครับผมก็ถูกทำลายไปมันก็ทำให้อาจจะไม่ได้มีอาการทางจิตเหมือนเดิมแล้วบางคนอาจจะเป็นบ้าเนี่ยก็กลายเป็นคนนิ่งๆเงียบๆไปเลยคนสมาธิสั้นสุดๆเนี่ยก็กลายเป็นคนนิ่งเงียบไปเลยแต่แน่นอนไอการรักษาแบบนี้บอกว่าได้ผลนะครับก็ได้ผลจริงๆตามที่ต้องการแหละแต่มันก็มีผลอื่นๆเนี่ยตามมาด้วยนะครับผมเช่นบางคนเนี่ยต่อมาอาจจะป่วยตายไปเลยก็ได้หรือไม่ก็อาจจะกลายเป็นคนไร้อารมณ์ไปเลยอาจจะกลายเป็นคนนิ่งเงียบสมองทำงานผิดพลาดไปตลอดชีวิตเลยบางคนเองเนี่ยก็นิ่งเงียบอยู่ได้ช่วงหนึ่งเลยครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยก็วิปลาสวิปริตบ้าไปกว่าเดิมอีกนะครับผมหรือบางคนก็เป็นเอ๋อไปเลยนะครับก็คือไม่ได้แค่ไร้อารมณ์แต่ไร้ความคิดไปเลยยืนเวอร์ๆน้ำลายยืดอยู่อย่างเดียวแบบนั้นเลยก็คือเรียกง่ายๆว่าทำให้อะไรก็ได้ให้มึงเงียบๆลงนั่นแหละก็เสียบปุ๊บสมองก็พังไปเลยสิครับผม และวิธีนี้สุดท้ายเนี่ยเขาก็เลิกใช้กันไปนะครับ โดยสหภาพโซเวียตเองเนี่ยก็ปฏิเสธการรักษาแบบโลโมโตมีนี้ เพราะว่าการรักษาตรงนี้เองอ่ะแม้ว่าจะแพร่หลายในยุโรป แต่โซเวียตก็มองว่ามันเป็นการรักษาที่โหดร้ายไร้มนุษยธรรมเกินไปนะครับผม หลายๆคนฟังดูแล้วเนี่ยก็คงไม่อยากจะรักษาด้วยวิธีนี้หรอกนะครับ ก็รู้สึกว่าโชคดีแล้วแหละที่การแพทย์สมัยใหม่เนี่ยก็ก้าวไกลไปมากๆ แล้วไม่มีการมารักษาด้วยวิธีโลโบโตมีอีกแล้ว เพราะรู้สึกว่ามันไม่ได้เหมือนการรักษาเนาะมันเป็นการเหมือนทำลายปัญหา แต่ก็ทำลายสมองไปด้วยเลยนะครับ ก็เอาแกมีอาการที่จิตใช่ไหมงั้นก็ทำลายจิตใจของแกไปเลย แกมีอาการมาจากสมองก็เสียบสมองมึงเลยแล้วกันนะครับผมง่ายดีเหมือนปรับจูนสมองแล้วเสียบเข้าไป ปรากฏสมองอะพังซะเองนะครับและนี่ก็เป็นวิธีการรักษาแปลกๆที่ผมคิดว่าหลายๆคนเนี่ยไม่เคยได้ยินอย่างแน่นอน แล้วผมก็เอามาเล่าให้ฟังเป็นความรู้ทั่วไปนะครับหากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลย ก่อนจะจากกันในวันนี้เนี่ยนะครับผมผมเองเนี่ยนะครับก็รู้ดีว่าคนที่ชอบดู Mystery World อย่างช่องเราเนี่ยเราก็ต้องชอบหาความรู้อยู่แล้วถูกไหมแล้วทีนี้เองเนี่ยโลกณปัจจุบันเนี่ยนะครับผมมันก็เคลื่อนที่เร็วมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเองก็อยากให้ทุกคนเนี่ยอย่าหยุดที่จะเรียนรู้แล้วก็อย่าหยุดที่จะหา skill ใหม่ๆนะครับผมวันนี้เองเนี่ยก็เลยมีเว็บหนึ่งมาแนะนำนะครับเป็นเว็บคอร์สเรียนออนไลน์ที่เป็นคอร์สเรียนออนไลน์ที่น่าสนใจมากๆนั่นก็คือ Future Skill นั่นเองนะครับผมมีทั้งเรื่องของแบบ Business นะครับอยากหาทำธุรกิจก็มีเรียนเหมือนกันนะครับผมหรือ Creative เนี่ยอยากรู้ตัดต่อวิดีโอเป็นยังไงวาดรูปทำยังไงทำ ทรี ดี ยังไงก็ลองไปดูได้นะครับผมแล้วก็ถ้าอยากเรียนเรื่องการเขียนโค้ดเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับแล้วก็มีคอร์สฟรีให้ลองเรียนด้วย แต่ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยนะครับผมเฮ้ยรู้สึกว่าอยากจัดเลยเนี่ยนะเราก็มีโค้ดมาให้ด้วยนะครับผมเป็นโค้ดลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสำหรับแพ็กเกจบุฟเฟ่เนี่ยหนึ่งปีคุณจะเรียนกี่คอร์สก็ได้เอาเท่าที่คุณไหวนะครับผมแต่อย่าหักโหมเกินไปไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเราจะ burnout นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยเรียนหนึ่งปีนะครับผม เก้าพันเก้าร้อยสี่สิบแปด บาท ถ้าใช้โค้ดของเราเนี่ยเหลือเพียง สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทกับโค้ด เอ เอฟ เอฟ เอ็กซ์ แล้วก็ตามด้วยคำว่า mystery นะครับผม M Y S T E R Y แล้วก็ตามด้วย W นะครับผมใส่เข้าไปเนี่ยนะครับหรือว่ากดที่ลิงก์ด้านล่างอยู่ใน description เลยก็ได้จะได้ไม่ต้องมาใส่เองนะครับแล้วก็มีอันนึงถ้าแบบโอ้ยอยากเรียนแค่บางอันไม่ต้องบุฟเฟ่ก็ได้เนี่ยก็คือโค้ด เอ เอฟ เอฟ เอ็กซ์ เอ็ม วาย เอส ที อี อาร์ วาย ดับเบิลยู แล้วก็หนึ่งนะครับผมอันนี้สำหรับซื้อคอร์สปกติที่จะซื้อแบบคอร์สใดก็ได้คอร์สหนึ่งเนี่ยมันลดอะไรเท่าไหร่ไม่รู้แต่ถ้าใส่โค้ดนี้ไปด้วยหรือกดตามลิงก์ข้างล่างก็จะลดเพิ่มอีกหนึ่งร้อยเลยนะครับผมก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ